สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการ Exclusive Health Talk ครับ กับผมดรนิตินันท์พันธวี กองสุขศึกษา กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุขนะครับ สามารถติดตามได้หลายช่องทางด้วยกันนะครับ ในการติดตามรายการนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางทีวีออนไลน์ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุขเอง หรือสื่อออนไลน์ต่างๆของทางกรม ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข และก็ในสื่ออื่นๆด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้มีเรื่องราวของบ้านไผ่ล้อม บ้านไผ่ล้อมเนี่ยเป็นหมู่บ้านอยู่เป็นหมู่ที่หกนะครับตำบลไผ่ล้อม อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม เป็นพื้นที่ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเขต ประเภทหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ของกองสุขศึกษากรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ไปชมกระบวนการชุมชนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ไผ่ล้อม ต้นแบบชุมชนรอบรู้โรคไม่ติดต่อ จะเป็นอย่างไร ไปติดตามได้เลยครับ
เนื่องจากว่าชาวไผ่ล้อมเนี่ยเป็นชุมชนในภาคอีสานนะครับซึ่งก็จะมีการประกอบอาหารที่ใช้ในเรื่องของน้ำปลาร้าเข้ามาเป็นหลัก ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปนะครับในช่วงของสิบปีที่ผ่านมานะครับชุมชนไผ่ล้อมเองนะครับจะยังมีพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่เหมาะสมไม่ว่าเรื่องของพฤติกรรมเรื่องการบริโภคเรื่องของพฤติกรรมการออกกำลังกาย ในส่วนของวิถีชีวิตของคนไผ่ล้อมนะครับในด้านของการประกอบอาชีพเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำนานะครับการปลูกสวนยางพารา วิถีชีวิตของคนในชุมชนก็จะต้องเริ่มตั้งแต่ตื่นเช้ามานะครับก็จะต้องออกไปประกอบอาชีพตั้งแต่เช้านะครับและก็กลับมาในช่วงเย็นนะครับซึ่งพฤติกรรมการประกอบอาชีพเหล่านี้นะครับก็จะค่อนข้างที่จะส่งผลนะครับในเรื่องของปัญหาสุขภาพซึ่งปัญหาสำคัญนะครับของคนในชุมชนไผ่ล้อมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของโรคเบาหวานและก็ความดันโลหิตสูง
ในส่วนของการดำเนินงานการแก้ไขปัญหาสาธารณสุขเนี่ย อันดับแรกเราก็มีข้อมูลนะครับว่าในส่วนของนครพนม ประเด็นที่เป็นปัญหาที่ได้ผ่านกระบวนการวิเคราะห์ทางสาธารณสุขนะครับแล้วก็ ได้ดำเนินการในการวางแผน ทางด้าน ยุทธศาสตร์นะครับเราก็พบว่า ในส่วนของปัญหาสุขภาพที่เป็นปัญหาลำดับต้นๆก็คือในส่วนของโรคเบาหวานโรคความดันนะครับแล้วก็ภาวะแทรกซ้อนของโรคต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโรค ไตวายเรื้อรังนะครับแล้วก็โรคหัวใจหลอดเลือดต่างๆโรคหลอดเลือดสมองนะครับซึ่งรวมๆเราก็มักจะเรียกโรคนี้ว่าโรคเป็น เอ็น ซี ดี นะครับนะก็คือโรคที่มันเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
โรคเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากพฤติกรรมของพี่น้องประชาชนที่ไม่เหมาะสม เช่นการ กินอาหารที่มากเกินความจำเป็น อาหารรสหวานมันเค็มนะครับ การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ การออกกำลังกายไม่เพียงพอ หรือก็ ความเครียดจากเรื่องต่างๆนะครับ ซึ่งนโยบายของอำเภอเราก็จะมุ่งเน้นนะครับให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมี ความรู้ด้านสุขภาพนะครับ สามารถจัดการปัญหาด้านสุขภาพของตนเองได้
ชุมชนไผ่ล้อมเนี่ยเราจะมีภาคีเครือข่ายด้วยกันทั้งสิ้น เจ็ด ภาคีนะครับ ซึ่งก็ประกอบด้วยนะครับ หนึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ล้อม สอง ผู้นำชุมชน สาม โรงเรียนชุมชนไผ่ล้อมนะครับ สี่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านไผ่ล้อม ห้า นะครับ วัดสร้างแก้ว หก ก็คืออสม และก็ เจ็ด ก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไผ่ล้อมนะครับ ซึ่งทั้ง เจ็ด ภาคีเครือข่ายที่ได้กล่าวมานี้นะครับ ก็จะมาร่วมกันนะครับในการที่จะวิเคราะห์ปัญหานะครับ และก็สร้างกระบวนการในการจัดการปัญหานะครับ เรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนในชุมชนไผ่ล้อมนะครับ
เราจะแบ่งกลุ่มเป้าหมายในการดูแลนะครับ เป็นกลุ่มปกตินะครับ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มที่ป่วยแล้วก็ อีกกลุ่มหนึ่งคือป่วยแล้วมีภาวะแทรกซ้อนนะครับ ซึ่งกลุ่มปกติกลุ่มเสี่ยงนี้นะครับ เราก็จะเน้นให้เขาปฏิบัติตัวตามหลัก สามอ สองส นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นผู้ป่วยรายใหม่ ส่วนกลุ่มที่ป่วยแล้ว กลุ่มที่ป่วยแล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนนะครับ เราก็ จะ มีคนดูแลนะครับ เป็นอสม หมอประจำบ้านนะครับ มี caregiver ดูแลช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการดูแลนะครับ
โรคนี้มันเป็นโรคเกี่ยวกับพฤติกรรม บทบาทของอสมคือไปให้ความรู้ทำอย่างไรให้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทำอย่างไรให้เขาตระหนักว่าโรคนี้มันเป็นภัยคุกคามของพวกเขา แล้วให้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ได้
คือให้ความรู้แก่พวกที่เกิดโรคในชุมชนนะคะ ให้ลดโรคลงนะคะ ไม่ให้เกิดเพิ่ม แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับการกินอาหารรสหวานมันเค็มนะคะ เราก็ไปหาเขานะคะ คือเราติดตามดูแลสุขภาพเขา แล้วก็แนะนำเขานะคะ
เรื่องของพฤติกรรมของคนในชุมชนไผ่ล้อมเนี่ยเราแบ่งออกเป็นทั้งสิ้น เจ็ด ขั้นตอนเหมือนกันนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับก็คือขั้นตอนของการร่วมคิด การร่วมคิดก็คือการที่มาประชุมพบปะกันนะครับ เพื่อที่จะมาสะท้อนปัญหานะครับของคนในชุมชน ว่าตอนนี้ปัญหาสุขภาพที่สำคัญนะครับของคนในชุมชนไผ่ล้อมคือประเด็นปัญหาอะไร ซึ่งสิ่งที่เราได้ออกมานะครับจากกระบวนการร่วมคิดก็คือในเรื่องของโรคเบาหวานและก็ความดันโลหิตสูง ซึ่งก็มีสาเหตุมาจากพฤติกรรมสุขภาพของคนในชุมชนที่ไม่เหมาะสมนะครับสองนะครับร่วมวางแผนนะครับจัดทำนะครับเป็นแผนงานโครงการเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับของคนในชุมชนนะครับขั้นตอนที่สามก็คือการร่วมตัดสินใจนะครับการร่วมตัดสินใจนี้ก็จะเป็นการร่วมกันพิจารณานะครับในส่วนของแผนงานโครงการที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาของคนในชุมชนนะครับผ่านกระบวนการกองทุนหลักประกันสุขภาพของตำบลไผ่ล้อมเราเองนะครับ กระบวนการที่สี่ก็คือกระบวนการของการร่วมลงทุนนะครับเป็นกระบวนการที่จะระดมทุนนะครับของคนในชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลไผ่ล้อมเองทุนสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนนะครับเข้ามาดำเนินการร่วมกันนะครับเป็นทุนในการแก้ไขปัญหาของคนในชุมชนนะครับ ขั้นตอนที่ห้าก็คือ การร่วมลงมือปฏิบัตินะครับในตรงกระบวนการของการปฏิบัตินี้จะเป็นกระบวนการที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับที่เราจะต้องมีความจำเป็นในการบูรณาการนะครับหน่วยงานต่างๆภาคีเครือข่ายของเราทั้งเจ็ดนะครับและก็คนในชุมชนเพื่อร่วมลงมือจัดการปัญหานะครับตามแผนที่เราได้วางไว้นะครับหกนะครับก็คือกระบวนการร่วมรับผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลลัพธ์ในการดำเนินงานนะครับเรื่องของรางวัลนะครับเรื่องของความสำเร็จต่างๆนะครับเราก็จะมีการแบ่งปันมีการแชร์กันภายในเครือข่ายของเรานะครับและก็กระบวนการที่เจ็ดนะครับก็คือกระบวนการร่วมกันรักษาให้ยั่งยืนนะครับเป็นการต่อยอดเป็นการรักษากระบวนการในการทำงานที่สำเร็จผลนะครับของคนในชุมชนเพื่อให้มีความยั่งยืนในการแก้ไขปัญหาต่อไป
ตำบลไผ่ล้อมจะมีกองทุนหลักประกันสุขภาพพื้นที่ตำบลไผ่ล้อมนะครับซึ่ง เราก็จะมี เงินอุดหนุนจากหลักประกันสุขภาพแห่งชาติคิดเป็นรายหัวหัวละสี่สิบห้าบาทแล้วอบต.ก็สนับสนุนอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อในการเข้าเป็นโครงการในการป้องกันสุขภาพในตำบลไผ่ล้อมการทำโครงการต่างๆเนี่ย ผมไม่ได้คิดเอง ผมให้ชาวบ้านคิดมา แล้วผมมี เงินอยู่ก้อนหนึ่งที่จะแบ่งปันแต่ละโครงการให้ให้ทุกคนได้ ได้ทำโครงการที่เสนอมาอย่างโครงการเรื่องสุขภาพเนี่ยอสม.เป็นหลักอสม.ก็ต้องไปปรึกษาผู้ใหญ่บ้านกำนันแต่ละหมู่สมาชิกอบต.แต่ละหมู่มาว่าเราจะทำโครงการอะไรแล้วก็ประชุมชาวบ้านคือคือเขาต้องปรึกษากันก่อนแล้วมาทำโครงการมาเสนอที่อบต.เพื่ออบต.ได้อนุมัติเงินงบประมาณลงไป
ในส่วนของกระบวนการในการแก้ไขเรื่องของพฤติกรรมการบริโภคนั้นนะครับเรามองว่านะครับในเมื่อเรามีทุนนะครับทาง ทรัพยากรธรรมชาติที่ดีแล้วในชุมชนนะครับเราก็เลยมาคิดกันว่านะครับเราจะมีการ จัดทำเป็นเมนูอะไรที่จะทำให้เป็นเมนูที่ร่วมกันเป็นเอกลักษณ์ของคนไผ่ล้อมและก็เป็นเมนูที่ชูสุขภาพนะครับของคนในชุมชนไผ่ล้อมนะครับ ผลปรากฏว่านะครับผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนนะครับได้เสนอแนะเมนูสลาวผักนะครับสลาวผักก็คือเป็นการยำผักใส่กับปลาน้ำโขงนะครับที่เราจับได้ในชุมชนนะครับซึ่งจะเป็นเมนูที่คล้ายกับยำของทางภาคกลางนะครับเป็นเมนูที่มีโอกาสสำคัญมีงานบุญงานประเพณีต่างๆนะครับคนในชุมชนก็จะเอาตัวนี้แหละครับนำมาเป็นเมนูนะครับทดแทนกับเมนูที่เรารับประทานในโต๊ะจีนหรือตามงานเลี้ยงต่างๆในส่วนของพฤติกรรมการออกกำลังกายเองนะครับเราก็มองว่านะครับการออกกำลังกายที่เหมาะสมแต่ละช่วงวัยนั้นนะครับก็มีความสำคัญนะครับเราคงไม่สามารถเอาเรื่องของการออกกำลังกายประเภทใดประเภทหนึ่งนำไปจัดการนะครับในเรื่องของพฤติกรรมการออกกำลังกายของคนในชุมชนได้ทุกกลุ่มวัยนะครับ ในส่วนของกลุ่มวัยทำงานนะครับก็จะมีเวลาค่อนข้างน้อยดังนั้นนะครับกิจกรรมการออกกำลังกายในช่วงของคนวัยทำงานเนี่ยจะเน้นที่การรวมกลุ่มกันในช่วงของเลิกงานก็จะมีเรื่องของการออกกำลังกายด้วยการเต้นนะครับล็อกบึงกะลาซึ่งมีที่มาที่ไปนะครับโดยท่านอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไผ่ล้อมเนี่ยได้เป็นคนคิดค้นนะครับแล้วก็ออกแบบนะครับเรื่องท่าเต้น
ความบล็อกบึงกะลาที่แรกก็จะเน้นกลุ่มแม่บ้านก่อนค่ะ กลุ่มแม่บ้านที่เป็นอสมนะคะ อสมทำได้ผลแล้วก็เชิญชวนกลุ่มแม่บ้านมาร่วมด้วย แล้วก็ผู้สูงอายุ ช่วงออกกำลังกายที่แรกนี้นะกลุ่มแม่บ้านก็บอกว่ามันไม่ใช่วิถีชีวิตเรานะคะ มัน มันเพลงฝรั่งเพลงแอโรบิกอะไรพวกนี้นะคะ ก็เลยคิดประยุกต์ทำยังไงถึงจะให้ถูกใจชาวบ้าน ก็เลยประยุกต์เอาจากบาสโลปของฝั่งสปปลาว แล้วก็ฟ้อนเสริงหมอลำ แล้วก็แอโรบิกรวมเข้าด้วยกันนะคะ ปีแรกก็ประสบผลสำเร็จนะคะ คนก็ชื่นชอบนะคะ ชื่นชอบ ต่อมาก็มีการบวงสรวงองค์พญาศรีตนคราช แล้วก็เอากิจกรรมนี้เข้าไปเป็นตัวแทนอำเภอบ้านแพงไปรำนะคะ นอกจากกิจกรรมของประเพณีแล้วก็จะมีของชุมชนนะคะ งานบุญงานแต่งงานฉลองอะไรเขาก็จะเชิญล็อกบึงกะลาไปรำเปิดเวทีให้ค่ะ
ในกลุ่มของผู้สูงอายุเองนะครับซึ่งอาจจะไม่สามารถที่จะออกมาเต้นมารำร่วมกับ คนในวัยทำงานได้เราไปดูว่าเขามีปัญหาอะไรบ้างนะครับผู้สูงอายุส่วนใหญ่นะครับของชาวไผ่ล้อมเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องข้อไหล่ติดนะครับแล้วก็คิดกันว่าเรามีทุนอะไรบ้างในชุมชนนะครับมีวัสดุอะไรบ้างที่พอจะทำนะครับในเรื่องของ กิจกรรมการออกกำลังกายให้ผู้สูงอายุได้นะครับแล้วก็ได้เป็นนวัตกรรมในเรื่องของถังปั่นรักสุขภาพนะครับซึ่งก็จะให้ผู้สูงอายุนั้นได้ออกกำลังกาย ด้วยการปั่นถังที่เราออกแบบมาร่วมกันนะครับเพื่อเป็นการป้องกันการข้อไหล่ติดแล้วก็ช่วยคลายอาการปวดจากข้อไหล่ติดเนี่ยครับเป็นคอนเซปต์ที่เรามองว่านะครับ การออกกำลังกายนั้นควรจะเหมาะสมกับแต่ละช่วงวัยแล้วก็มีรูปแบบที่แตกต่างกันไป สิ่งที่เราควรจะมองถึงนะครับเราต้องมองก่อนว่าในชุมชนของเรานั้นเองมีทุนอะไรที่สำคัญนะครับที่อยู่ในชุมชนบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นทุนทาง ทรัพยากรธรรมชาติ ทุนทางวัฒนธรรม หรือทุนทางด้านบุคคลเองนะครับ แล้วเราพยายามดึงเอาจุดเด่นนะครับของทุนที่เรามีในชุมชนนั้นออกมาใช้นะครับได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็มีกระบวนการการทำงานที่มีความต่อเนื่องนะครับ มีความยั่งยืน
ความยั่งยืนและความต่อเนื่อง มันสืบเนื่องมาจากชุมชนมีความเข้มแข็ง ชุมชนของเราทำไมถึงมีความเข้มแข็งที่ยาวนานแล้วก็ต่อเนื่องกันมาตลอด เพราะว่าเป็นการทำที่ไม่ลดละ ทำกันมาตลอด ไม่ใช่ว่าทำแล้วก็หยุดแล้วก็ทำแล้วก็หยุดแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นความต่อเนื่องที่ทำกันมายาวนาน แล้วก็ปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการติดต่อกันของทุกองค์กรในชุมชน เพื่อที่จะเข้าไปมีส่วนที่จะสัมพันธ์กับชุมชน เราจะไม่ปล่อยให้ชุมชนมีปัญหาแล้วก็ไม่แก้ไขให้เขา ถ้าเขามาติดต่อเราแม้แต่เป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับสุขภาพ เราก็สามารถที่จะติดต่อสื่อสารให้เขาได้ โดยที่ไม่ทิ้งให้เขารู้สึกโดดเดี่ยว
สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี้ยผลลัพธ์ที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือประชาชนนะครับสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพนะครับไปในทางที่ดีขึ้นนะครับและก็สอดคล้องนะครับกับสิ่งที่เราคาดหวังนะครับตั้งแต่ต้นที่เราได้ร่วมกันวางแผนมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นผลลัพธ์ที่สำคัญนะครับ ถ้าเรามองในเรื่องของเชิงตัวเลขนะครับ เรื่องของเชิงสถิติ เราก็จะพบว่านะครับอัตราป่วยนะครับของโรคเบาหวาน และก็ความดันโลหิตสูงของคนในชุมชนนะครับ ก็จะลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วงของ สามสี่ ปีที่ผ่านมา อันนี้ก็คือเรามองว่าเป็นผลสำเร็จในเชิงประจักษ์นะครับของชุมชนไผ่ล้อมของเราในการดำเนินงานนะครับ
ท่านผู้ชมครับโรค เอ็น ซี ดี หรือ Non-Communicable Diseases เป็นกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังก็คือไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคและไม่สามารถแพร่กระจายจากคนสู่คนได้ แต่เป็นโรคที่เกิดจากนิสัยหรือพฤติกรรมการดำเนินชีวิต ซึ่งก็จะมีการดำเนินโรคอย่างช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป นะครับ แล้วก็สะสมอาการอย่างต่อเนื่อง และเมื่อมีอาการของโรคแล้วเนี่ยมักจะเกิดการเรื้อรังของโรคด้วยจึงอาจจัดว่าโรค เอ็น ซี ดี เป็นกลุ่มโรคเรื้อรังได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งต่างๆ เบาหวาน หลอดเลือดสมอง โรคระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับ โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง เช่น โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับ โรคไตเรื้อรัง โรคอ้วนลงพุง โรคตับแข็ง สมองเสื่อม นี่คือเกิดจากพฤติกรรมที่เสี่ยงในการดูแลสุขภาพไม่ดี เราจะเห็นขั้นตอนการดำเนินงานของพื้นที่เป็นไปตามแนวทางการดำเนินงานของกองสุขศึกษา เรียกได้ว่ามีบริบทที่แตกต่างกันก็จะมีการปรับประยุกต์ใช้บูรณาการกับวิธีการของหมู่บ้าน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของแต่ละที่นะครับ บ้านไผ่ล้อมหมู่ที่หก ตำบลไผ่ล้อม อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม ถือว่าเป็นชุมชนที่มีการรวมตัวกันในการดูแลทุกภาคส่วนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับจนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเขตประเภทหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของกองสุขศึกษากรมสนับสนุนบริการสุขภาพเลยทีเดียวครับ นี่คือตัวอย่างของการปรับตัวของชุมชน ผู้คนในชุมชน ในการที่จะแสวงหาวิธีการในการดูแลสุขภาพของตนเองนะครับ อย่าลืมนะครับ อยากติดตามเรื่องราวดีๆ Exclusive Health Talk นะครับ บางทีติดตามไม่ได้ทางสื่ออื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะไปดูในแฟนเพจ Facebook ของกองสุขศึกษากรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้ครับ วันนี้ผมนิตินันท์พันธวี และทีมงานกองสุขศึกษากรมสนับสนุนบริการสุขภาพลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ
เที่ยวปลอดภัยไร้โควิด สังเกตสัญลักษณ์ Covid Free Setting สถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด เริ่มคลี่คลายมากขึ้น ทำให้การท่องเที่ยวมีการฟื้นตัว ในช่วงวันหยุดยาวนี้ หลายคนคงวางแผนเดินทางท่องเที่ยวกันใช่ไหมล่ะคะ นอกจากปฏิบัติตามมาตรการ Covid Free Setting แล้ว พวกเราควรสังเกตสัญลักษณ์ทั้ง สี่ ตามสถานประกอบการ การท่องเที่ยว เพื่อเพิ่มความมั่นใจความปลอดภัยด้านสุขอนามัยกันก่อนค่ะ อย่างแรกคือ ชา เป็นมาตรการความปลอดภัยด้านสุขอนามัยที่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวต้องปฏิบัตินั่นเอง นั่นก็คือ หนึ่ง สุขลักษณะอาคาร และอุปกรณ์เครื่องใช้ที่อยู่ในอาคาร โดยต้องทำความสะอาดอยู่สม่ำเสมอค่ะ สอง เตรียมอุปกรณ์ทำความสะอาด เตรียมเจลล้างมือในพื้นที่ส่วนกลาง และ สาม การป้องกันสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน ต้องมีการป้องกันตนเอง สวมหน้ากากอนามัย ขณะปฏิบัติงานค่ะ ต่อมาคือ ชา พลัส ในสถานประกอบการที่ได้รับมาตรฐานชามาแล้ว แต่ชา พลัส ในสถานประกอบการนั้น จะต้องมีพนักงานได้รับการฉีดวัคซีนมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไป จึงจะได้มาตรฐานนี้ ส่วนชา เอ็กซ์ตร้า พลัส คือสถานประกอบการประเภทโรงแรม รีสอร์ท ที่ผ่านมาตรฐานชา พลัส และต้องมี เอ็ม โอ ยู กับโรงพยาบาลที่ผ่านการรับรองตรวจโควิด สิบเก้า และสุดท้าย สัญลักษณ์ไทย Stop Covid Plus เป็นใบรับรองที่ผู้ประกอบการผ่านการทำแบบประเมินทางออนไลน์ และได้รับประกาศนียบัตรใบรับรอง Covid Free Setting ติดไว้ที่สถานประกอบการ เพื่อให้คนทั่วไปเห็นได้ชัด หากพบสัญลักษณ์เหล่านี้ ก็ทำให้ผู้ใช้บริการมีความมั่นใจได้อีกระดับหนึ่ง ที่สำคัญคอยดูแลตนเอง ปฏิบัติตามมาตรการ Covid Free Setting ก็จะลดความเสี่ยงโรคโควิดด้วยนะคะ